สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ด้วยนะ ทำอย่างไรจึงจะสำเร็จ อ่า คลิปนี้นะครับ ทำอย่างไรจึงจะสำเร็จไม่ว่าคุณจะมีไอเดียมีความคิดหรือคุณกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ก็ตาม ทำอย่างไรจึงจะสำเร็จ อ่า เรามาดูกันนะครับ ไพ่สี่ใบนี้ เรามาเริ่มจากใบที่หนึ่งก่อน ใบที่หนึ่งว่าด้วยเรื่องของ mindset ความคิด ปรับทัศนคติ ปรับมุมมองครับ ใบแรก ทำอย่างไรจึงจะสำเร็จ เราต้องให้เขาก่อน เราต้องรู้สึก เราต้องรู้จักการแบ่งปันก่อน mindset ของเราคือการให้ก่อนได้รับ หกเหรียญคือการให้ การจ่าย การจ้าง การซื้อ การลงทุน หรือจะเป็นเรื่องของการรับ รับบีฟ รับสิ่งที่มีค่า ไพ่ใบนี้เป็นทั้งการให้และรับอย่างสมดุล อยู่ที่ว่าคุณกำลังอยู่ในฝั่งไหน ถ้าคุณกำลังเป็นผู้เริ่มต้น คุณก็ต้องลงทุน แต่ถ้าคุณกำลังเป็นผู้รับอยู่ คุณก็ต้องเปิดใจรับ เปิดรับโอกาส ความสำเร็จมันมีทั้งการสร้างโอกาสและการรับโอกาส อ่า เราต้องมาคิดเรื่องนี้ก่อน เราทำยังไงถึงจะมีโอกาสเข้ามา ทำอย่างไรเราจะรับโอกาสนั้นไว้ได้ นี่คือหกเหรียญ ต่อไปครับ action การลงมือทำ เราต้องทำยังไง เราจะจริงจังแล้วนะ เรารู้แล้วว่า เออ ถ้าจะสำเร็จเนี่ย เราก็ต้องให้และรับอย่างสมดุล เราต้องรู้จักการให้และเราก็รู้จักการรับ รับน้ำจิตน้ำใจรับอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใบที่สองคือ action ต้องมีเป้าหมาย เมื่อคุณให้โอกาส เมื่อคุณสร้างโอกาส เมื่อคุณรับโอกาส คุณต้องมีเป้าหมายในการให้ด้วย มีเป้าหมายในการรับด้วย Hermit คือจุดมุ่งหมายที่สำคัญ การลงมือทำคุณต้องยิงตรงไปที่เป้าหมาย ยิงตรงไปที่หัวใจ เออ Hermit คือการศึกษาหาความรู้ ก่อนที่คุณจะทำอะไร เมื่อว่าคุณจะลงทุนก็ดี หรือคุณจะรับโอกาสก็ดี ศึกษาให้ชัดเจนก่อน อ่า ศึกษาให้ชัดเจนก่อน มันสำเร็จได้อยู่แล้ว มันสำเร็จแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าสองใบนี้นะ สองใบนี้ขึ้นมาเนี่ยยังไงก็สำเร็จ เออ เมื่อเราเปิดใจที่จะให้ เช่นเราจะลงทุนซื้อหนังสือสักหนึ่งเล่ม เราก็ต้องเปิดใจรับว่าข้อมูลในหนังสือนั้นว่าด้วยอะไร แล้วเราก็ศึกษามัน เรียนรู้มัน ทำความเข้าใจมัน ยังไงก็ต้องสำเร็จ เรามาดูเลยว่าความสำเร็จของคุณในครั้งนี้ support คืออะไร สิ่งที่ต้องพึ่งพา ไม่ว่าจะเป็นคนโอกาสทรัพยากร ดูซิว่า support ตัวนี้คืออะไร หนึ่งไม้ครับ คุณต้องพึ่งพาอุปกรณ์ มันต้องมีเครื่องมือ หนึ่งไม้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณต้องลงทุนในการศึกษาหาความรู้ไม่พอครับ คุณต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย มันต้องมีอุปกรณ์ที่คุณสามารถตอบโจทย์ให้กับคุณได้ เออนักรบที่ดีก็ต้องมีอาวุธที่กล้าแกร่ง คุณล่ะ มีอาวุธที่กล้าแกร่งหรือยัง มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีแล้วหรือยัง โอเค เครื่องไม้เครื่องมือเนี้ยมันก็มีหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือที่จับต้องได้หรือเครื่องมือที่จับต้องไม่ได้ อ่า นักเรียนศึกษาเราก็ต้องไปศึกษาเรื่องอาวุธเครื่องมือ ใช่ปะ ของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมันมีอยู่สองแบบ แบบแรกคือสิ่งที่เราจับต้องได้ก็คือเครื่องมือเครื่องจักร อันแบบที่สองคือเครื่องไม้เครื่องมือที่จับต้องไม่ได้ เช่นอะไรล่ะ การพูด การกระทำไอเดียความคิด ใช่ปะ นี่คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ คุณต้องมีไอเดียใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ เครื่องมือใหม่ๆ และสุดท้ายครับ เรามาดูที่ outcome outcome คือแนวโน้ม แนวโน้มยังไงล่ะ เออ เราดูซิ มันมีอะไรเพิ่มเติมไหม outcome จะเป็นยังไง มันต้องใช้การเรียนรู้ การฝึก การรอคอย เจ็ดเหรียญ เราต้องค่อยๆสร้าง ค่อยๆสะสม ค่อยๆคิดวิเคราะห์สะสมไป แล้วมันจะค่อยๆออกดอกออกผล ความสำเร็จมันจะค่อยๆเริ่มเห็นผล ก็ต่อเมื่อเราเริ่มลงมือทำอย่างจริงจังและ มีเครื่องไม้เครื่องมือที่คอย support เราเป็นอย่างดี โอเค ไม่ว่าเรื่องเนี้ยจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังประสบปัญหาหรือสิ่งที่คุณต้องการหรือแนวแบนแนวแรงบันดาลใจอะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณเริ่ม เริ่มที่จะลงทุนกับมัน เริ่มที่จะจริงจังกับมัน เริ่มที่ต้องเอาใจใส่กับมัน เออ รู้จักการให้โอกาส รู้จักการรับโอกาส และแสวงหาความรู้ความชัดเจน โอเคไหม เมื่อเราทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้ว เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ไอเดียความคิดของคุณนั้นน่ะ จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ อย่างยั่งยืนด้วยนะ เจ็ดเหรียญเนี่ยยั่งยืนด้วยนะ เพราะมันต้องสะสมไง เออ มัน มันไม่ได้รวดเร็วอะไร ความสำเร็จมันไม่ได้รวดเร็ว ก็เหมือนดอกไม้อะ กว่ามันจะบานได้มันก็ต้องใช้ระยะเวลาใช่ไหมครับ กว่าดอกไม้จะใช้จะบานได้ ให้ความสวยงาม ให้กลิ่นหอม ให้แมลงมัน มาตอมตมตอมดม มันก็ต้องใช้เวลาเจ็ดเหรียญครับ กว่าจะได้ ผลประโยชน์มาแต่ละชิ้นแต่ละเล็กนั้นต้องใช้เวลา แล้วเวลาเนี้ยมันไม่ได้ปล่อยให้มันไปตามบุญตามกรรมนะ เราต้องทุ่มเทเอาใจใส่ต้องดูแลทนุถนอม กว่าจะได้กว่าจะได้ดอกไม้สักหนึ่งดอกมันก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร แต่ดอกไม้นั่นน่ะ พอมันบานปุ๊บมันก็อยู่ได้แป๊บเดียว เราก็ต้องคอยสร้างคอยเติมเต็ม คอยดูแลเอาใจใส่อยู่เสมอ เพื่อให้ดอกไม้นั้นบานอยู่เสมอ ความสำเร็จก็เช่นกันครับ ความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป แต่เราก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่ชีวิตเราให้ความสำเร็จนั้นเบ่งบานเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาครับ ไพ่สี่ใบเนี้ยเหมือนปรัชญาชีวิตเลยไหม เหมือนปรัชญาชีวิตสำหรับคนหนึ่งคนที่กำลังจะเกิดขึ้น จริงๆเรารู้นะทั้งสี่ใบเนี้ยเออเรารู้หมดแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยเราแค่มาเรียบเรียงว่า ไพ่กำลังบอกอะไรกับเราว่าเราควรจะไปโฟกัสเรื่องใดก่อน นะครับ และนี่คือข้อมูลจากไพ่ทาโร่นะครับ ที่ส่งถึงคุณในวันนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าใช่ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อรับข้อมูลดีๆจากไพ่ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ